สร้างความฮือฮาไปทั่ววงการลูกหนังโลกเลยทีเดียวสำหรับเรื่องราวการเทคโอเวอร์สโมสรนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเจ้าของสมญานามแบบฝรั่งว่า The Magpie หรือที่แปลเป็นไทยว่าสาลิกาดง ซึ่งพร้อมเป็นนกติดปีกรอวันบินสูงในเกมลูกหนังอย่างแน่นอน เพราะได้เจ้าของสโมสรคนใหม่เป็นถึงมหาเศรษฐีจากดินแดนตะวันออกกลางนั่นเอง จึงได้ขึ้นแท่นเป็นทีมฟุตบอลที่มีความร่ำรวยมากที่สุดในโลก แบบสุภาษิตไทยที่ว่าหนูตกถังข้าวสารเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในช่วงหลังจากนี้นิวคาสเซิลจะอยู่ภายใต้การบริหารงานของโมฮัมเหม็ดบินซาลมานมกุฎราชกุมารแห่งซาอุดิอาระเบีย ซึ่งเป็นเจ้าของกลุ่มทุน Public Investment Fund หรือ พี ไอ เอฟ ในฐานะเจ้าของทีมคนใหม่พอได้ควักกระเป๋าจ่ายเงิน ซื้อกิจการลูกหนังแห่งถิ่นเซนต์เจมส์ปาร์คต่อจากไมค์แอชลีย์มหาเศรษฐีชาวอังกฤษด้วยมูลค่าสูงถึง สามร้อย ล้านปอนด์เลยทีเดียว และว่ากันว่าเจ้าชายแห่งดินแดนน้ำมัน มีทรัพย์สินมากถึง สามแสนสองหมื่น ล้านปอนด์หรือคิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย ล้านล้านบาทเลยทีเดียว จึงได้ขึ้นแท่นเป็นเจ้าของทีมลูกหนังที่ร่ำรวยที่สุดในโลกไปเลยด้วยเช่นกัน ก่อนหน้านี้โมฮัมเหม็ดบินซาลมานเคยตกเป็นข่าว อยากจะทุ่มเงินซื้อสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นอย่างมาก แต่ว่าตระกูลเกลเซอร์ไม่ได้คิดที่จะขายกิจการลูกหนังแห่งถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดซึ่งได้เข้ามาเทคโอเวอร์ตั้งแต่ปี สองพันห้า ด้วยมูลค่าสูงถึง เจ็ดร้อยเก้าสิบ ล้านปอนด์เลยทีเดียวทำให้มกุฎราชกุมารแห่งซาอุดิอาระเบียหันไปให้ความสนใจนิวคาสเซิลเพราะว่าไมค์แอชลีย์ตั้งท่าพร้อมขายทีมของตัวเองเพื่อฟันกำไรอยู่แล้ว หลังจากที่ลงทุนซื้อมาครอบครองในปี สองพันเจ็ด ด้วยมูลค่า หนึ่งร้อยสามสิบห้า ล้านปอนด์โดยมอบหมายให้อแมนดา สเตฟรีนักธุรกิจสาวชาวอังกฤษเป็นคนช่วยเดินเรื่องเจรจาทั้งหมดตั้งแต่ปีที่แล้ว แม้จะเจออุปสรรคจากเรื่องที่ถูกกล่าวหาว่าละเมิดสิทธิมนุษยชน และปัญหาเรื่องการละเมิดลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในประเทศซาอุดิอาระเบียทำให้เรื่องราวการเทคโอเวอร์สโมสรนิวคาสเซิลโดนติดเบรกต้องล่าช้าออกไปหลายเดือนเลย แต่สุดท้ายทางพรีเมียร์ลีกได้เปิดไฟเขียวให้กลุ่มทุนจากดินแดนอาหรับเข้ามาครอบครองกิจการลูกหนังแห่งถิ่นเซนต์เจมส์ปาร์คได้แต่โดยดี โดยสามารถเคลียร์ปัญหาต่างๆกันได้แล้ว และทาง Public Investment Fund จะถือหุ้นใหญ่ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วน Amanda Staveley และ อาร์ บี Sport and Media จะเข้ามาร่วมบริหารงานด้วย ในฐานะผู้ถือหุ้นฝั่งละ สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ตอนนี้เหล่าสาวกทูนอาร์มี่ซึ่งเป็นชื่อเรียกของแฟนบอลนิวคาสเซิลได้เริ่มฝันหวานกันแล้ว เพราะทีมรักทีมโปรดของพวกเขาภายใต้การบริหารงานของเจ้าของทีมคนใหม่ได้ประกาศเอาไว้แล้วว่าพร้อมทุ่มทุนสร้างเพื่อไปสู่ความสำเร็จในโลกของเกมลูกหนังอย่างแน่นอน หลังจากที่ต้องทนอยู่กับเจ้าของทีมคนเก่าที่ไม่ยอมจ่ายเงินเพื่อพัฒนาทีมให้ดีขึ้นเลย และได้ขึ้นชื่อว่าเป็นจอมขี้งกที่โดนเหล่ากองเชียร์ลุมยีโหไล่มานานถึง สิบสี่ ปีแล้วด้วยทำให้สาลิกาดงได้เพียงแค่ประคองตัวไม่ให้กระเด็นตกชั้นเพื่อจะได้อยู่รอดปลอดภัยในศึกพรีเมียร์ลีกไปวันๆเท่านั้น ส่วนเรื่องของการลุ้นแชมป์ไม่ต้องพูดถึงเลยดีกว่า ว่ากันว่านิวคาสเซิลภายใต้การดูแลของเจ้าของทีมคนใหม่พร้อมที่จะทุ่มเงินไม่ต่ำกว่า สองร้อย ล้านปอนด์เพื่อลงทุนซื้อเหล่าผู้เล่นฝีเท้าดีระดับซุปเปอร์สตาร์เข้ามาเสริมทัพอย่างแน่นอน โดยตอนนี้โจลิงตันกองหน้าชาวบราซิเลียนยังคงเป็นเจ้าของสถิตินักเตะค่าตัวแพงที่สุดของสโมสรเมื่อตอนที่ย้ายมาจากโฮฟเฟนไฮม์ในปี สองพั พันสิบเก้า ด้วยค่าตัว สี่สิบ ล้านปอนด์จึงเตรียมทุบสถิตินี้ให้กลายเป็นเพียงแค่อดีตได้เลย เพราะถูกจับโยงให้มีข่าวกับพวกแข้งดังมากมายเต็มไปหมดเลยด้วย แม้ว่าอแมนดา สเตฟี่ในฐานะผู้บริหารสโมสรคนใหม่จะได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่าอาจจะต้องใช้เวลา ห้าถึงสิบ ปี เพื่อพาทีมไปสู่ความสำเร็จตามเป้าหมายที่วางเอาไว้ แต่เหล่าสาวกทูนอาร์มี่พร้อมอดทนรอด้วยความหวังที่น่าจะเป็นไปได้เพราะเมฆหมอกสีดำในยุคมืดของไมค์แอชลีย์ได้ลอยพัดผ่านไปจากถิ่นเซนต์เจมส์ปาร์คเรียบร้อยแล้ว เพื่อให้สาลิกาดงได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ในช่วงฟ้าหลังฝนที่พร้อมใช้เงินติดปีกเพื่อจะได้บินสูงเหมือนอย่างที่วาดฝันเอาไว้เสียที บอลบาคาร่า เกม สล็อต ยิงป่าพร้อมโปรแรงๆ แอดมาเลย แอด ทูเดย์ แปดแปด